สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามา หว่านปุ๋ยต้นทิพย์กันนะครับ เพิ่งดำนาเสร็จนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ ตำบล กาบินนะครับบ้านตู่น้อยนะครับตอนนี้ หลังจากที่ดำนาเสร็จแล้วนะ พี่น้อง เราก็ จะทำการ หว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยต้นทิพย์นะครับ การหว่านนะครับหลักการหว่านก็คือหว่านบนดินเลยนะครับพี่น้อง ปุ๋ยต้นทิพย์นะครับดียังไง นะครับทำไมถึงต้องหว่านบนดินนะ ก็ ปุ๋ยต้นทิพย์มันเป็นแร่ธาตุนะครับที่มี ธาตุอาหารนะครับมากกว่า27ชนิดนะครับ ที่ทำให้สามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วมันเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ย สูตรเย็นนะครับ มันไม่ เหมือนปุ๋ยเคมีนะครับก็ สามารถหว่านได้เลยนะครับปุ๋ยของเรามีอะไรบ้างนะครับ ปุ๋ยของเรามีปูนมานนะครับปูนมานนะครับ แก้ เรื่องดินจืดดินเค็มดินเปรี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ยังมีไตรโคโดมานะครับ แก้เรื่องเชื้อรา ในดินนะครับ พวกโรคใบไหม้นะครับที่อากาศร้อนๆอบอ้าวนะครับ ดินเราจะมีกรดมีด่าง เป็นกรดเป็นด่างนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วยังมีจุลินทรีย์ตัวเป็นนะครับ มีฮิวมิกฮิวมัสนะครับ ที่ ช่วย ส่งเสริมนะครับในเรื่อง แร่ธาตุและก็จุลินทรีย์ ทำให้มีไส้เดือนครับ นี่ครับ ของเรา ทุ่งนี้นะครับเราใช้มา4ปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่5นะครับ และปีนี้ก็ เรียกว่าเป็นปีแรกเหมือนกันที่เราหว่านดำนานะครับ เพราะปกติเราก็หว่าน เป็นส่วนมากจะทำนาหว่านนะครับ ก็จะค่อนข้างแห้งแล้งสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากฝนไม่ค่อยมาแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ปุ๋ยเราทำงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นดินแห้งดินมีน้ำนะครับ ก็ เขาเป็นธาตุอาหารนะครับก็ หว่านลงดินนะครับเวลาฝนพรำหรือมีน้ำค้างน้ำหมอกนะครับ ปุ๋ยเราก็จะละลายนะครับหลักการที่ว่าหว่านบนดินนะครับเพราะว่าถ้าหว่านแล้วปั่นนะครับดิน ปุ๋ยเราจะอยู่ลึกนะครับรากของพืช ที่เรา ดำนะครับก็จะอยู่ตื้นนะครับจะออกก็เรียกว่าจะชอนชัยยังไม่ถึงปุ๋ยทำให้ปุ๋ยเรา ทำให้พืชได้รับปุ๋ยที่ช้านะครับ แต่ถ้าหว่านบนดินนะครับ พอฝนตกมานะครับ ปุ๋ยของเราก็จะละลายนะ แล้วก็ทำให้ พืชได้รับ ธาตุอาหารที่รวดเร็วนะครับนี่คือหลักการของปุ๋ยของเรานะครับปุ๋ยของเรานะครับเป็นธาตุอาหารนะครับที่ มี ทั้ง กรดฟูวิกนะครับแล้วก็ เราสร้างมาจากแร่หินผุนะครับซึ่ง มันเป็นสารอาหารธาตุอาหารนะครับจะไม่ระเหยขึ้นสู่อากาศนะครับตัวนี้จะ ซึมลงดินอย่างเดียวนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยครับว่าปุ๋ยของเรา มีคุณภาพนะครับแล้วปุ๋ยของเรานะครับ ฟีดด้วยกันถึง17ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่า ปุ๋ยของเรามีธาตุอาหารครบถ้วน ทุกเม็ดนะครับจะ มีธาตุอาหารเท่าๆกันนะครับ ก็ คง ต้องบอกว่าลาไปก่อนนะผมขออนุญาตไปหว่านปุ๋ยก่อน นะครับซึ่งแดดเริ่มแรงละ เดี๋ยวน่าจะดำหมดครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจสอสำราญดีนะครับหรือช่อง YouTube นะครับสำราญดี channel นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทีมงานเบนไลท์พาวเวอร์แคร์ยูด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยต้นทิพย์นะครับตรามุกมรกตนะครับ วันนี้นะครับหว่าน2กระสอบนะครับใน อัตรา2ไร่ครึ่งนะ ปุ๋ยหมดครับปุ๋ยหมดครับทางนี้ ขายดีมากเลยครับ ลูกค้าติดใจนะครับเพราะว่าปีนี้เรามี เพิ่ม เรื่องของ กรดอะไรนอลืมแล้วต้องขออภัย นะ ซึ่งทำให้พืช เร่งเขียวเร่งโตอีกนะทำให้เขียวทนเขียวนาน นะครับแต่ว่าจะไม่เขียวเหมือน ยูเรียทั่วๆไปนะครับก็จะเขียว เลด นวลๆนะครับไม่เขียวกล่องนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน สอสำราญดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ